สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านพี่วินัยนะฮะ ก็พาพี่น้องมาชมสินค้าวันนี้ ก็มีเยอะนะนะครับ เกือบสิบรายการนะครับ ชอบตัวไหนก็เบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยนะครับ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะเจ้าของกำลังรื้อสายอยู่อาจารย์สวัสดีครับ
อืม
<laughs> เออเจอกันอีกแล้ว คลิปที่แล้วเหลืออะไรบ้าง โอ้เหลือแค่นี้
ครับเหลือแต่ของเก่า
อันนี้ตู้ละพันบ่ยังอยู่
ตุลพันธ์
พร้อมดอก
ครับไม่ไม่ส่งนะครับ
อ๋อ ไม่ส่งไม่ส่งเออนะฮะ อันนี้ก็ W เอา W ไปสองบ่
ไปสอง
เหลือสอง
ใบ
อ่ะ
ใบละสามร้อยห้าสิบ
โอ้ใบละสามร้อยห้าสิบอืมอ่ะ
ริบซื้อมา
วันนี้ เดี๋ยวเรามาว่าวันนี้ก็อ้าววอเทคยังไม่จบอีกบ่หรือว่ายังไง
ครับก็ถามมาเยอะอยู่ก็บางคนก็
ขอแยกขออะไรแต่รอบนั้นเราไม่ได้แยกดีเนาะใช่ไหมมารอบนี้มีราคาใหม่ไหม
สี่ห้าไปไหมเอ่อแยกแยกเครื่องอะสี่ห้า
แยกเครื่องสี่ห้า
ครับสี่ห้า
เดิมๆไม่เคยออกงาน ซื้อมาไว้ในบ้านอย่างเดียว
เปิด
นี่นะครับผม
ถ้าเปิดเครื่องจะเป็นสีฟ้า
อ๋อ
ถ้าถ้าเสียบปลั๊กเฉยๆจะเป็นสีแดง
อ๋ออ่ะพี่น้องรอบนี้ ใครเอาแต่ตัวเครื่อง สี่หมื่นห้าพัน บาท วอเทค แปดพัน อาร์ เอ็ม เอส ตัวใหม่นะครับ อุปกรณ์ครบนี่
ยังไม่ใช่
ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ และกี่บาท
แรกแรกสามพันห้าไปแต่ว่าขอขอขายเครื่องให้ได้ก่อน
อ๋อคือ
ไว้ใส่ กันฝุ่น
กันฝุ่นก่อน แต่คือจะจองไว้ก็ได้
ครับ
เครื่อง สี่หมื่นห้าพัน สภาพมือหนึ่งยังไม่เคยใช้งานซื้อมาเก็บไว้เฉยๆ เหล็ก สามพันห้าร้อย นะครับผมนี่เหล็กเป็นเหล็กบริษัทเลยเนาะ
ครับใช่ใช่
อ๋อ นี่เขาสั่งมาอย่างนี้เลยอ่ะพี่น้องจวดเลยครับผม มือหนึ่งราคาตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่วันนี้อาจารย์ขายมือหนึ่งเหมือนกันเลย สี่หมื่นห้าพัน
เขาว่ามือหนึ่งจะขึ้นราคาหรือเปล่าไม่รู้กิน
เออเช็คกันเอาเองครับ แต่ถ้าเหลือสักสี่ห้าพันมาเอาตัวนี้เลยพี่น้องคุ้มกว่าอาจารย์มิวสิกรุ่นพระเจ้าเฮาป่ะเนี่ย
อันนี้บอกก่อนว่ามันเสียครับ
เนาะเป็นไรอ่ะ
เสียงไม่ออกเฉยๆนี่แหละครับ
เสียงไม่ออกไฟเข้าไหม
ไฟเข้าครับ
ไฟเข้า
ครับเสียบปลั๊กก็
อืมแต่
มีไฟขึ้น ฟิวก็ไม่ขาดนะครับ
แต่เสียงไม่มา
ครับ
เสียงอาจารย์เสียบถูกไหมล่ะ เนี่ยเขาโตแค่ฝั่งนี้เองเนี่ย
แต่ ไม่ครับก็ธรรมดาไฟมันจะขึ้นในเวลา
อ๋อ สัญญาณไม่มา
ครับเออเหมือนสัญญาณมาฟิวก็ไม่ขาดไปเช็คเอาเองสองพันครับ
เอาเช็คเอาเอง อันนี้ให้ สองพัน บาท
ครับ
เป็นมิวสิกตัวนี้กี่วัตต์เนาะนี่
ห้าร้อยวัตต์ครับ
ห้าร้อยวัตต์
ครับ
โอ้เจ้าเลย
เครื่องน่าจะเดิมนะผมดูแล้ว
เออ เนี่ยครับผม
แต่มองเห็นสายไฟขาดอยู่สามสี่เซน
นั่นแหละเขาตัดโมเปรงออก อ๋อ มาที่ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้ อันนี้ประกอบกับ
อืมใช้งานได้ปกติ
ไอ้ ปกติที่อา
สวยงามแบบนี้เลย
ข้างละแปดตัว
ตามนี้เลย
ครับ
ดังไหมนี่
ดังครับ
เช็คอย่าง
เช็คแต่ตำนี้ตำนี้ไฟไม่ขึ้น
อ๋อไฟไม่ขึ้นไม่จีไม่ห้ามรับประกันให้เหมือนเดิม
ครับสองพันสี่
สองพันสี่ร้อย บาทบ่
ใช่ครับ
ราคานะไม่ใช่รุ่นนะ
ราคาครับ
โอ้สิบสองข้างละสองสบายนี่เนาะ
สิบสิบห้าได้ครับข้างละสอง
สองพันสี่ร้อย บาท
ใช่ครับ
โอ้โหราคา
ไฟไฟนี่ไม่ขึ้นนะครับ
แต่ใช้งานได้ปกติ
ครับใช้งานได้ปกติแต่ไฟตัวนี้ไม่
อ๋ออ่ะมาที่เครื่องนี้ประกอบเหมือนกัน
อันนี้ประกอบ
อืมนะครับ
เขาว่า เขาว่า
แรงอยู่นะ
พันสอง อันนี้ข้าง
โอ้นี่ อืม
ข้างละกี่คู่
อันนี้นี่หน้าเหมือนพวก สี่พัน เลยเนาะ สี่พันสอง
ใช่ใช่ครับ
นะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้พัดลมพัดลมใช้งานได้ปกติ
ครับอันนี้
หม้อแปลงเป็น จี เอ็ม
มีข้างละหกคู่
เนี่ยครับผมข้างละหกคู่เด้อพี่น้องสวยด้วย
อันนี้หนักหนักอยู่นะเห็นแต่น้อยๆครับอันนี้
เอออ่ะใช้งานได้ปกติ
สามพันเก้า
สามพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือสิบห้าข้างละสองได้นะสิบแปดข้างละสองเกือบรอดนะนี่ดูไปแล้วนี่
ใช่ครับ ไอ้โครงปั๊มโครงปั๊มไว้สามได้อยู่ครับ
ถ้าโครงปั๊มนะ เอออ่ะมาที่ตัวนี้บ้างครับผมเป็นเนี่ยหน้าตาเป็น
อันนี้ J
แอล เอ็กซ์เจ
กับ แอล เอ็กซ์ เจ
ครับผม
พันมี
อ่ะอันนี้ก็มีทั้งหมดสอง สี่ หก แปด แปดอัน ในตัวของไบโพล่าเนาะใช่ไหมเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อวงจรสวยนะนี่ตัวนี้ใหม่เลยนี่
สวยอันนี้เป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้จอเป็นดิจิตอลครับ
ฮะ จอเป็นจอดิจิตอล
ใช่ใช่ครับ
อ๋อไอ้ยะ
อันนี้ปกติเลย
โอ้แต่ภายในสวยมากนี่ อันนี้อยู่แต่ในบ้านบ่นี่ฮะ
เดิมๆเลย ครับเป็นเป็นเครื่องเปิดในบ้านนะ
อื มเนี่ยสิบสองข้างละสองดังนะพี่น้องนี่อ่ะกี่บาทตัวนี้
ครับกับมอนิเตอร์ได้ตัวนี้ ตัวนี้สองพันสี่ครับ
สองพันสี่ร้อยบาท
ใช่ครับ
อ๋อแล้วนู่นน่ะ
อันนี้ตัวละสองร้อยครับ
อ๋อมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ อี คิว
อี คิว บี เอ็ม ดับเบิลยู
ครับสมัยก่อน
ใช้งานได้นะนี่
ประกันให้เลยสองร้อยนี่
เออเอาสองร้อยบาทแล้วก็ pre
อันนี้ก็ pre แต่ไม่แยก sub นะ pre รวม
ครับผม
อันนี้ตัวละสองร้อยนะ
สองร้อยบาท
ใช่
อ่า pre รุ่นเก่า เอาเอามาทางนี้บ้างครับผม อี คิว ชั้นเดียว ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้สภาพ
อันนี้สมัยเลยอยู่ครับ
อ๋อเขาซื้อมามือหนึ่งเลยบ่ตัวนี้
ครับแต่เขาซื้อมาหมื่นหนึ่ง
อืม ซื้อมาเปิดแค่คาราโอเกะบ่ อ๋อนี่ครับผมสวยๆอ่ะตัวนี้กี่บาท
เก้าร้อยครับ
เก้าร้อย บาท
ครับ
แล้วก็มาที่ Microverb โฟร์ แอล เอ็กซ์ เจ ตัวนี้ใช้งานได้ไหมนี่
เอฟเฟกใช้งานได้ปกติครับ
อ๋อ เอฟเฟกต์นอกเนาะ
ครับ
นี่เอามี
พันสี่ครับตัวนี้
อันนี้พันสี่
พันสี่ครับ
มีอะแดปเตอร์ไหมนี่
มีมีครับมีครบครับ
อ๋อใช้งานได้เลย
นี่ครับ
อ๋อ โอ้ อันนี้ใหม่พี่น้อง แจ๋วเลย
มาเยี่ยมเลย
หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ใช่ครับ
มาที่ อี คิว นะครับรุ่นนี้เสียงดีนะ
อีคิว
นะครับ ครับ Audio
เก้าร้อยครับ
ตำหนิตรงไหนบ้างนี่
ตรงนี้อ่าลูกลูกสไลด์นะครับ
อ๋อ ลูกสไลด์หายแต่สไลด์ได้
หายแต่แต่สไลด์ได้นะครับ ครับ
อืม
ลูกสไลด์หายหนึ่ง
อันนี้กี่บาทนะ
เก้าร้อยครับ
อันนี้เก้าร้อยบาท
ครับ
เอาโครสโรเยน เบสกลางแหลม
อ่า อันนี้แปด
แบบตัว
แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบ
ครับ
อู้อันนี้ดังดีนะนี่ ผมผีเสื้อผมใช้ตัวนี้อยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยผีเสื้อผมชุดใช้งานทุกวันนี้ผมใช้ครอสตัวนี้เลย
ครับ
นะครับ มันไม่ต้องตัดความถี่พี่น้อง low high แล้วก็ low mid high เลยพี่น้องเสียงดีมาก
กด กดเปิดกดคลายนี่ไมค์ออกดีนะ
เออ นะครับผมแจ๋วเลย
ใช่ไหมตัวนี้
อ้าว mix อ้าว โอ้ mix ยี่ห้ออะไรนี่ จัมเปอร์
จัมเปอร์ครับ
อันนี้สิบเจ็ดช่องเด้อพี่น้องใหญ่เลย
สิบเจ็ดช่องมีมีก็แค่ช่องเก้าช่องสิบเลยผมจำไม่ได้เจ้าของก็บอกมานะ
ครับ อ่า
แต่นอกนั้นปกติครับ
โอ้ สภาพสวยเลย
สวยนะครับ
อ่ะ จัมเปอร์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สองพันเก้าไหมครับ
สองพันเก้าร้อย บาท สิบเจ็ด ช่องนะ
ครับ
อะแดปเตอร์เดิมๆเลย
อะแดปเตอร์เดิมๆใหญ่ๆเลย
นี่ โอ้ แจ๋ว อ้าว ตู้กระแทกข้างสวยจังนี่
อันนี้ก็ที่มัดจำอยู่กับ
โอ้ มีประจำ
น่าจะ เรารุ่นอีกวันสองวันนี้ก่อน
โอ้โหเสียดายแท้พี่น้อง โฟมิก้านะครับนี่
โรมิก้าสามด้านเลย
อ๋อ นี่ครับ เหมือนตู้ประดิษฐ์เจริญซาวเลย สวยงาม นี่ครับผม
ที่นัดทั้งหมดเลยนะครับที่นัด
อ๋อนี่ยิงทีนัดด้านในนะ
ครับที่นัดทั้งหมดเลยครับ
โอ้ อ่ะ อาจารย์ขายไปเท่าไหร่ผมถามก่อน
ผมขายใบละสองพันสี่ครับ
สองพันสี่
ครับ
โอ้ย เสียดายมากพี่น้อง ติดหลุดจอง ถ้าหลุดจองแจ้งด้วยเด้อ นะครับผม
ได้ได้ครับ
ครับ อ่ะ มาที่ดอกลำโพง
อ่าอย่างนี้ดอกดอกละเจ็ดร้อยครับ
ดังไหม
ดังปกติครับ
เออ ไม่เบียดนะ
ไม่เบียดครับแต่ถ้าตัวตัวเบียดผมจะขายดอกละละหกร้อยมันมีบางบางตัวนะ
ครับ อืม
นี่ประมาณนี้ครับ
โอ้ ไม่เบียดหรอกแค่นั้นน่ะ
เนาะ
เคาะเคาะก็หายแล้ว ฝุ่นมันน่าจะจับ
ผมทำผมทำเบียดเองแหละบางที
อืม
อันนี้แต่อันนี้เบียดเบียดผมขายเก้าร้อยครับ
อ๋อ อันนี้เบียดเก้าร้อยบาท
พอพอมันเป็นเป็นโครงหลอก
ครับ เป็น เอ็น พี อี
ครับเก้าร้อยเบียดนิดเหมือนกันครับ
อ่าส่วนอย่างเงี้ย พวกนี้ล่ะ
อันนี้คู่อันนี้ดอกดอกละเจ็ดร้อยไปคู่มันเลย
เออ
แต่อันนี้ก็หกร้อย
อ่ะ หกร้อยมาเลือกเอาเนาะ
เลือกเอา
อ่ะ สองดอกนี่ล่ะ
อันนี้ดอกละเก้าร้อยไปครับอันนี้ไว้สี่ครับตัวนี้
ดอกละก็ อันนี้ ไว้สี่
ไทเกอร์ตัวนี้
อ๋อ เป็นไทเกอร์
ครับไปเคยซ่อมนะดอกละเก้าร้อย
อ๋อเครื่องมือช่างไม่มีมาเลยวะ
ไม่มีครับมี
อ๋อ ได้แค่นี้อ้าวสิบห้านิ้วนู่นน่ะ
มาตัวสองตัวขาย
ยังอยู่เหรอ
อันนี้พันหนึ่งกับสี่ดอกนะ
อ่ะ สี่ดอกพันหนึ่งดังปกติ
ตำนี้ตำนี้ผ้าขาดตามปกติ
ผ้าขาดโดนหนูกัด แต่ดังทุกดอก
แต่มีดอกหนึ่งไม่ขาดนะครับผมเมาไปเลยดอกหนึ่ง
อ๋อ ให้พันหนึ่งเลย
พันหนึ่ง
วอยขาดไหม
ไม่ขาดครับ
เออ
ไม่เบียดด้วยนะ
ไม่เบียดด้วย
ไม่เบียดเลยครับผม
เออ
เงียบกริบเลยเงียบเลย
โอ้เอาไปทำเสียงกลางเนาะปะเอาเนาะ
ครับ
ดังนะนี่
ดังดังดีดู
อืม นะครับผม อันนี้ให้พันเดียว
ครับ
โอ้อาจารย์ ปิดไป นี่ โอ้ รุ่นนี้ดีเนาะ เนี่ยขนาดต่อไฟบ้านนะพี่น้องเนี่ย
ไม่ไม่กระชาก
ไม่กระชากไม่อะไรเลยอ่ะ
ผมเปิดก็ไม่กระชาก
อืม อ่ะ นี่ถ้าปิดก็จะเป็นสีแดง แต่ถ้าเปิดก็จะเป็นสีฟ้า แท่นละ สี่หมื่นห้าพัน เช็คราคากันเอาเองพี่น้อง มือหนึ่งแพงหรือถูกผมไม่รู้นะ แต่ตัวนี้พี่น้องจะได้สภาพเหมือนมือหนึ่งเลย เหล็กถ้าแยก สามพันห้าร้อย จองไว้ก่อนได้จนกว่าจะขายเครื่องได้ถึงจะปล่อยให้ เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาตปิดกันฝุ่นก่อนนะครับ เครื่องมือช่างไม่มีมาเลยเนาะ
ยังไม่มีครับ
อ่ะ ใครที่จะเอามาเลขตีเทิร์นนะครับ อาจารย์วินัยรับซื้อได้ทุกจังหวัด เพราะว่าตอนนี้แกก็ใช้วิธีเอารถทีมงานเหมาเอาเนาะ ให้เขาขนมาส่งถ่ายรูปมา add ไลน์เบอร์ที่ผมลงให้แล้วกัน หมดหรือยังเนี่ยตามซอกตามมุมอะไรมีเหลืออีกไหม
สายสายไฟขายได้ไหม
ได้ ทำไมจะขายไม่ได้ เอ้า ไหนแบบไหน
อันนี้สิบแปดเมตรนี่
สิบแปดเมตร น่าจะ
สี่สี่สี่ร้อยครับ
อ่ะสี่ร้อย
สองคูณหนึ่งจุดห้า
สองคูณหนึ่งจุดห้าสิบแปดเมตร
พร้อม ครับพร้อมมาตัวนี้
อ่าหัวสเปคคอนอย่างดี
ครับมีมีสองเส้นครับ
สองเส้น
ครับ
อันนี้เส้นละ
อ่าคู่สองเส้นเจ็ดร้อยก็ได้ครับ
อ่ะสองเส้นนี้เจ็ดร้อยบาทยาวสิบแปดเมตร
ครับผม
อืม แล้วก็ตัวไหนอีกจาน
สอง สองคูณสองคูณสองจุดห้าครับ
อ้าวสองคูณสองจุดห้า
อันนี้ประมาณประมาณยี่สิบเมตรครับ
อ๋อ
มีมีรอยต่อครับ
เออ
ห้าร้อยครับนี่
อันนี้ห้าร้อยอ่ะขยับไปนู่น
ครับมีรอยต่อ
ครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ขาดเอาไปตัวเอง
ไอ้ตัวนี้สาม สามสามคูณสี่มั้งครับนี่
อืม
สามคูณสี่ประมาณ
ครับผม
ประมาณยี่ยี่สิบสองเมตรครับ
ครับ
อันนี้แปดร้อยครับ
อันนี้ อันนี้แปดร้อยบาท
ครับ
อ๋อ นะฮะ คุ้มครับพี่น้อง อืม หมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือแล้วพี่น้องเนี่ย
คิดไม่ออกครับตอนนี้
แต่แกขายออกไปก่อนเยอะนะ มี
ขายไปเยอะเลย
เมื่อเช้าใครเหมาอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
ก็มีพ่อค้าเอาไปบางส่วน
เออ นะฮะพ่อค้าก็มาต่อไปเยอะเลย อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ รับเลขตีเทิร์น อย่าซื้ออย่างเดียวพี่น้อง เอามาขายให้อาจารย์วินัยบ้าง จะไม่มีของขายแล้ว
นี่จะเทิร์นก็ได้นะแต่ขอ
รับเทิร์นได้หมด
ครับขอใกล้เคียงมาครับ
ขอใกล้เคียงเนาะ ไม่ ไม่ ไม่ส่งเทิร์นกันนะครับ ก็คือถ้าจะเทิร์นให้ขนของไปให้กันเลยดีกว่า
ใช่
ถ้าส่งไปส่งมานี่ลำบากเนาะ
ลำบาก
เออ นะฮะ อ่ะ ขอบคุณอาจารย์วินัยด้วยวันนี้
ครับขอบคุณ
ครับ